Singing brim bam bam brim bam bam brim bam bam bom brim bam bam brim bam.
เอานะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 6:37 น. 6 โมงเช้านะครับ เป็นเวลาอันมงคลเลิกแล้วที่เราจะมาเล่นเกม Limbo part ที่ 3 กันต่อนะฮะ EP 3 นะฮะ วันนี้เรามาเล่นแบบเร็วๆกัน เร็วๆอีกแล้ว <laughs> โอเค มาเริ่มเลยต่อจากที่เดิม ไป let's go กระโดดไปชุบ เดี๋ยวนี้เก่งครับ เก่งเก่ง ไกลแค่ไหนแล้วก็กระโดดผ่าน มา ไปกันต่อ ข้างล่างมีควันด้วย ค่อยๆลงไป ค่อยๆลงไป โอ้ สไลด์ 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 กระโดดชุบ อันนี้ต้องปีนใช่ไหม กระโดดเกาะท่อ ปีนขึ้นไป ปีนท่อขึ้นไป เฮ้ย นิดนึงก็เอา ไปไปไป อันนี้อะไรเนี่ย HO Hotel ป้ายไฟ hotel เราต้องกระโดดข้ามไปใช่ไหม ถ้าข้ามไปตอนนี้ไฟดูดแน่ๆเลย โอเค เราแป๊บ ฮึด เปี้ย กระโดด อึ๊บ โอ้ไม่ตกข้างล่าง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮะ ไฟช็อตเปี้ย ฮึบ กระโดด ชึบ อึ๊บ กระโดด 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 โอ้โห ข้าม เกือบ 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 ชน ชน เฮ้ย มีเชือกห้อยอยู่ข้างล่างด้วย ข้างบน ข้างบน ข้างบนไปไม่ได้แน่เลย อ่ะ ลงข้างล่าง ลงล่าง ปุ๊บ กระโดดไปทางซัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุบกระโดด เฮ้ย อันนี้น่าจะปิดไฟนะ น่าจะใช่ ปิดไฟ ปั๊บ yes ไฟดับแล้ว ห้อยกลับไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาล่ะ คราวนี้เราก็ กระโดดข้ามไปโดยไม่ต้องโดนไฟดูดได้แล้วสินะ กระโดดข้ามไป เฮ้ย เกาะตัว H กระโดด จัม จุ๊บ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  กระโดด ตัว E ตัว L เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งหัก อย่าเพิ่ง ใจเย็น จุ๊บ เกือบหล่นนะ อย่างเงี้ย จะ อุ้ย คืออะไรวะ น่าจะเป็นเหมือนโดมกระจก เหมือนโดมกระจก มันจะแตกไหมเนี่ยอันเนี้ย อุ้ยอุ้ยมันดังเพลงด้วย เฮ้ยเปราะบาง <laughs> เดี๋ยว โช โอเค มันแข็งแรงนะตรงเนี้ย เอาละปีนขึ้นไปปึ๊บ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  แล้วกระโดดเกาะนี่เหรอวะ ชึบ อุ้ย ไปไม่ถึง อันนี้เขียนได้แฮะ เขียนไปไหน เขียนไปทางนี้ ปึ๊บปีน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  หรือว่า เดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องเข็นแล้วเรากระโดดใส่ กระจกมันวะ แน่เลย เกมนี้มันชอบทำอะไรแบบแปลกๆ ไป let's go เดี๋ยว รอกันก่อนจุ๊บ เอาไม่ ไปปีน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  ฮึบกระโดดจากพริงเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย จับเชือก ไม่ใช่เชือกท่อน่าจะเป็นท่อน้ำ ค่อยๆลง อึส landing สวยงาม เจอลาสปากัสอีกแล้วครับเดี๋ยวก่อนขอไปดูทางนี้ก่อน ทางซ้ายมีอะไรขอไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง ดันดันดันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงใส่หัว นิดนึงมึงก็เอา อ๋อคือป้ายเมื่อกี้นี่หว่า เฮ้ยเขามีทางด้วยนั่นน่ะ เหมือนมันมีทางด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ มันมีเชือกห้อยลงมา เหมือนมันมีทางด้วย อ่ะ ไปต่อ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมผมขอปรับไมค์แป๊บนึงรู้สึกว่าไมค์มัน <laughs> ไมค์มันเบี้ยวนะไมค์มันเบี้ยวเมื่อกี้ เอาละมาสิงสู่ เกาะหัว วิ่งทางนี้ โอเคมาวิ่งมาเลยวิ่งมา เมื่อกี้เหมือนสุดทางจะมีแสงนั่นจริงๆด้วย ปั๊บ แล้วก็ต้องวิ่งกลับใช่ไหมไป ทำอะไรไม่ได้ครับโดนมันควบคุมร่างกายอยู่ ทำได้แค่กระโดดอย่างเดียว มันบังคับให้เราวิ่งไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหน้า ไปวิ่งต่อไป ไปไหนไม่รู้ว่าวิ่งต่อไปไปเรื่อยๆ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยวิ่งไปไหนวะ ข้างล่างมีกล่องเว้ยข้างล่างมีกล่องแล้วเราจะเอายังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไกลไปไหม เดี๋ยวเฮ้ยมันไกลไปเดี๋ยวมัน โห เอากระโดดอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยไปถึงไหนเนี่ย ถึงไหนเนี่ยไกลไปไหมเนี่ย อึ๊บกระโดดเกาะโอ้ เดี๋ยวอันนี้ต้องค่อยๆต้องค่อยๆคิดว่ากล่องมันจะหล่นใส่ผมป่ะ หล่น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  เฮ้ย ฟันขาขาด โอ้โหมาตัดซ้ำอีก อันนี้ ปุ่มนี้น่าจะทำให้กล่องหล่นลงมา ปั๊บ ใช่ใช่ต้องแบบเมื่อกี้แหละกล่องหล่นแล้วเราก็ต้องกระโดดข้ามไปใช่ไหม เย่ผ่านแล้วผ่านแล้ว เราจะไปถึงไหนวะเนี่ยมีแสงมีแสงมีแสง อุ้ยตัวนี้คิด เยี่ยมมาก เป็นอิสระแล้วเป็นอิสระแล้ว กระโดดข้ามไปเองไม่ผ่านแน่นอนอ่ะรอก่อน รอมันกลับมาแป๊บหนึ่ง มา เฮ้ยกระโดดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหแม่งมันปั่นซะเละเลย3 2 1กระโดดข้ามครับ โอ้โหเกี่ยวก้นไปนิดนึง อย่างนี้คงต้องให้กลับทางเดิมใช่ไหมเนี่ย ชึบ อันนี้ไป โอ้โหไม่น่าถึงว่ะเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ ไม้มันกระดกได้เว้ย กระโดดจึ้ง ลงไปอีกลงไปอีกสิวะ เป็นคานโยกใช่ไหม โอเควิ่งไปวิ่งมา นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอีกทีเดียว เดี๋ยวเราก็ไปได้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปได้แล้ว มันโยกกลับมา เฮ้ยกระโดดก็โอ้โห อันนี้จับได้ มันต้องโยกซ้ายโยกขวาแน่ๆเลย โยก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  ฟึบแบบนี้ใช่ไหม ไปที เฮ้ยไม่ถึง <laughs> ไอ้ขาสั้น เอาไปเอาไป ไป ไปวิ่ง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 กระโดดชุบจะโอ้โห ถึงเว้ยสุดยอด เฮ้ย เกมนี้นี่เหนื่อยใจ ไปกันต่อ อันนี้ คืออะไรวะ ขึ้นลงกดบนกดล่าง ไม่ติด ถึงเมื่อกี้มีกล่องนี่นี่ไง เอากล่องมา กล่องมาก่อนเอามาทำอะไร ขึ้นตรงนี้อ่ะ ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้อุ้ยมันคือลิฟต์ มันคือลิฟต์มันคือลิฟต์ ไปเลยมันคือลิฟต์มันคือลิฟต์ กระดาษกล่องไปเลยปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห เอากล่องมา อ้าว แล้วโทษ ไปไงวะกันนะ ดันไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อึบอึบหรือต้องขึ้นตรงนี้วะ อึบอึบ ยังไงยังไงมีเชือกมีเชือก รีบรีบขึ้นเกาะเชือก ฮึบ อึชา เกาะได้แล้วปีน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 เฮ้ยอะไรหล่นข้างล่างอ่ะ มีของหล่นลงมาข้างล่างปีนเฮ้ยไปไหนไม่ได้เว้ย ถ้าหล่นตรงนี้นี่คอหักแน่ๆ กลับมาที่เดิมก่อน เฮ้ย ก็โอ้โห โอ้ยใจหายแวบ ลงลง ลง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 ก่อนลงก่อนลงก่อน มันมีอะไรหล่นเมื่อกี้ ไปเอาของก่อน มันคืออะไรวะ หนอน ไม่ใช่ อ้าวกูย่ำแตกด้วย เดี๋ยวทำไมต้องย่ำ มันต้องเก็บหรือเปล่าวะ อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ปัดโธ่ เอาจะมา ขึ้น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  ไปไปไป รีบไปรีบไป เวลามีน้อย ต้องรีบเล่น <laughs> เฮ้ย มา ไอ้นี่มันดึงได้ มันดึงได้ มันดึงทำอะไร ดึงมานี่ เดี๋ยวนะ ถ้าเราดึงมาเสร็จแล้ว กดลิฟต์ลง กดลิฟต์ลง โซ่มันจะขาดป่าวะ รีบรีบดึง รีบดึง รีบดึง ดึงมา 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 เอาหลังไถกล่องไว้ หลังไถกล่องไว้ ไป ไถไป อึ๊บ โอเค แค่นี้คิดว่ามันคงไม่หล่นแล้วนะ นั่นไง โดนคานงัด กันไว้ มีที่ให้เกาะเว้ย เอ้ย มีที่ให้ดึงเว้ย สวิตช์อะไร ดึงดิ โป๊ะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย มีเชือก มีเชือก ปีนขึ้นไปดิ ไปทางนู้นเหรอ ต้องเกาะทางนู้นใช่ปะวะ ห้อยโหน ห้อยโหน ทาซาน ทาซาน ไม่น่าถึงอะ ไม่ถึง โอเค คิดออกละ ดันไป ดันไป รีบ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  ขึ้นไป กระโดดเกาะ ปุ๊บ นั่นไง ไม่ใช่เรื่องยาก ปีนขึ้นไปละ แล้วเราก็ เฮ้ย อ้า อุ๊บ เอะ โธ่ คอหักตายอีกแล้ว เดี๋ยว เริ่มตรงนี้เลยวะ <laughs> เฮ้ย มันไกลไปเปล่า โอ้ย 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 เริ่มจะไกลเลย มา มา ดึงกล่องมา ดึงกล่องมาตรงนี้นะ แล้วก็ เปิดลิฟต์ เอากล่องขึ้นไปก่อนนะครับคุณผู้ชม มาสักไกลเลย 3 2 1ดันไป เอ๊ะว่าแต่ของเราเอาไปยังวะ ไม่เอาช่างมันเถอะไม่สนใจละ เอากล่องไว้ตรงนี้นะ เอากล่องไว้ตรงนี้กดลิฟต์ลง ดึงไม้มาเหมือนเดิมเหมือนเดิม step เดิม นั่นแหละ เอาตูดไถกล่องไว้ไปไป ไถไปแค่นี้อยู่แล้วไป เปลี่ยนเป็นดันกล่องแทนไป let's go มันอยู่ประมาณนี้ฮะ ดึงเชือกลงมา ปั๊บ ดึงเชือกลงมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะมันไกลไปว่ะกูไม่ทัน กระเถิบนี่นะ นี้ ทันเสร็จปึ๊บกระโดดเกาะเชือก เปลี่ยนตัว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 รอเลย ตัวรอเลย เปลี่ยนตัวรอเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยหล่นอีกแล้ว มึงจับแน่นๆไม่ได้แล้ววะ โอ้ยเสียเวลา เสียเวลาจริงๆ มาเริ่มตรงนี้เลย ไอเด็กบ้า นี่แน่ตรงนี้เอา ขึ้นไป เหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาจึ๊บ เตรียมดันเตรียมดัน ดันกล่องไปเหมือนเดิม 1 2ไป ปึ๊บ โอเค โอเคเฮ้ยเกือบตกเกือบตก ดันกล่องไว้ดันกล่องไว้ไปไปไป กดลิฟต์ลงเอาดึงมาดึงมาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม step เดิม เอาตูดดันกล่อง ไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลย จึ๊บ ไปดันไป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 3 รอบแล้วนะ3 รอบแล้วนะอย่าให้มีครั้งที่4นะ กล่องวางประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ดึงดึงเอาดึงสิเฮ้ยดึงดึง จะรีบไปไหนเราลืม เชือกลง ดันไป ปึ๊บ ไปจับบนๆหน่อยเดี๋ยวลูดไหลลงมาอีก ค่อยไปค่อยไปเราจะกระโดดไปทางขวา ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ yeah เดี๋ยว อันนี้ โอ้โห เอางี้เลยเหรอ คิดแป๊บ กล่องสองกล่อง ใบเลื่อย ทางขึ้นอยู่ข้างบน ตามความคิดของผมนะ มันต้องเอากล่องซ้ายลงก่อน แล้วดันมาลองกล่องขวา ทำเป็นบันไดขึ้นไป ยับ กล่องซ้ายลง เลื่อยมาแล้วว่าแล้วจริงๆด้วย กล่องขวาลง เร็ว ทันไหม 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 โอ้โหเอ้ย ไป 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 ตาย มุดซะ เอาแบบนี้ ขวา อย่าพึ่ง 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 หนึ่ง สอง สาม เอาซ้ายลง ดันกล้อง ดันกล้อง ดัน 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 ปึ๊บ ค่อยๆไป ปึ๊บ ค่อยๆไป ปึ๊บ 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 โอ้โห ขึ้นดิ ปีน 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 โว้ย ปีนให้ปีน โอ้โห คอขาดเลย ยับ ยับเสร็จแล้ว หนึ่ง สอง รอกล่อง จะลงแล้ว มา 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 เอากล่องสองลงมา กล่องสอง กล่องสอง ทัน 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 ไม่ทันอีกแล้ว ตายซะ ตายซะไอเด็กเปรต เอาปั่นเข้าไป เอา ปึ๊บ กล่องหนึ่ง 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 กล่องหนึ่งจะลงแล้ว ปึ๊บ โอ้ย ไม่ทันหรอกอย่างเงี้ย ไม่ทันอีกแล้ว ไม่ทันอีกแล้ว ตาย กี่รอบแล้วเนี่ย แต่เนี้ยความคิดนี้ถูกต้องละ ทำแบบเมื่อกี้เลย หนึ่ง ล้อกล่องหล่น ฮึบ กล่องสองลงมา กล่องสอง แล้วกล่องสองทัน เอากล่องสองทัน เอากล่องสองทัน ชึบ ปีน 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 โอ้กล่องหล่น มันถูกแล้ว แต่ปีนไม่ทัน กล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งหล่น หล่น หล่น กล่องสอง กล่องสองเตรียมหล่นมา กล่องหนึ่งหล่นแล้ว กล่องสอง กล่องสองลงมา กล่องสอง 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 ทันไหม โอ้ย ตายซะ เหี้ย เอานะ ทำสมาธิ รอบสุดท้าย ขอให้ผ่านเพียงเพียง ปึ๊บปั๊บกล่องที่หนึ่งล้อลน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 ลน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 แล้วลนแล้วไปเอากล่องสองมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกล่องที่หนึ่งดันไปดัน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  รับกล่องสองไปทีปึ๊บ ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น จะหล่นทำไมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ อีกทีเดียว อีกทีเดียวอีกทีเดียวกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งหล่นแล้วกล่องหนึ่งหล่นแล้วกล่องหนึ่งหล่นหล่นหล่นมาแล้วไปเอากล่องสองเอากล่องสองเอากล่องสอง พัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ขออีกทีทีสุดท้าย กล่องหนึ่งหล่นแล้วปึ๊บกล่องสองมา ปึ๊บ ดันไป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  โอ้โหโดนก่อน โอ้ยชีวิตชีวิต เอาอีกทีนึงอีกที หลายทีแล้วเอาอีกทีปึ๊บ แล้วกล่องสองเอ้ยไม่ใช่กล่องหนึ่งเริ่มลิ้นพันกล่องหนึ่งหล่นแล้วหล่นแล้ว ปึ๊บ ไปดัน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  รับกล่อง หนึ่ง อึ๊บก็ลง yes จ้า ทำได้แล้วโว้ย โอ้ย มาที่เหนื่อยเว้ย เอาละครับเอาละครับ part นี้ผมขอจบแค่นี้ดีกว่าโอ้ปวดหัวปวดสมองกับมัน เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้านะครับกับ Limbo EP 4 นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ chapter หน้านะครับ สำหรับ part นี้ขอ bye bye ไปก่อนนะครับกราบสวัสดีทุกท่าน bye bye ตอนนี้ก็จะ7 โมงแล้วเดี๋ยวผมต้อง พาลูกไปโรงเรียนแบบ ลิ้นพันกันเลยเห็นไหม เดี๋ยวผมต้องพาลูกไปส่งเรียนอีกนะโอเคแล้วเจอกันครับผมมีโอกาสหน้าเจอกันสวัสดีครับ
Singing brim bam bam brim bam bam brim bam bam bom. Brim bam bam brim bam bam brim bam bam bom.